ที่นี่คือศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานที่สุดเมื่อไรที่คุณมาแล้วจะได้พบกับรอย
สวัสดีครับ ผมเคนะครับ มาจากนครสวรรค์ครับ วันนี้ได้นำรถMitsubishi Attrage ครับ ปี 2017 มาติดตั้งแก๊สครับเหตุผลที่เปลี่ยนไปใช้แก๊สเพราะว่าเดินทางบ่อยครับ ใช้ในการทำงานทุกวัน แล้วก็ใช้กับทางเหนือทางบ้านที่พะเยาเดือนละครั้งครับ ครับ ก็เลยดูความจำเป็นแล้วมันน่าจะประหยัดกว่าน้ำมันครับ ครับรู้จักมงคลได้ผ่านทางโซเชียลครับดู TikTok ดู YouTube ครับ ที่เลือกที่นี่ครับ เพราะว่าที่นี่ครับ พอดูผ่านโซเชียลปุ๊บ เห็นมีการสัมภาษณ์ลูกค้ารีวิวอะไรให้ดูเต็มครับ มีความมั่นใจในที่มงคลเนี่ยครับ มาครั้งแรกครับ ประทับใจมากครับ พี่ๆเขาดูแลดีครับ แล้วก็ห้องรับรองก็ดูสะอาดครับ เรียบร้อยห้องน้ำสะอาดครับ แล้วก็มีบริการกาแฟอะไรครับ นั่งพักผ่อนได้รอได้ทั้งวันเลยครับดูแล้วน่าเชื่อถือครับ เพราะว่ามีตรวจครบวงจรนะครับตลอต่อประกันต่ออะไรมาที่นี่ครบวงจรเลยครับ ติดแก๊สครับ เข้าร่วมโครงการ PT ครับ ได้ส่วนลด 10,000 บาทครับ โครงการ PT ได้บัตรแดง ส่วนลดกาแฟ เดือนละ 10 แก้วครึ่งราคาครับ ส่วนลดเติมแก๊สอีกครับ ขอแนะนำนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะลองเปลี่ยนจากน้ำมันมาใช้แก๊สนะครับ แนะนำให้มงคลออโต้เซอร์วิสนะครับ แนะนำให้มาติดที่นี่นะครับ ประหยัดครับ ประหยัดจริงๆครับ save เงินในกระเป๋าได้จริงๆครับ มงคลออโต้เซอร์วิสครับ ผมอยู่นครสวรรค์ผมยังมาถึงที่นี่เลยนะครับ ขับรถมาตั้ง 3 ชั่วโมงครึ่งครับมงคลออโต้เซอร์วิสเยี่ยมครับ
ของลูกค้าอย่างดีที่สุด ทุกครั้งที่คุณเดินทางมาหาเราเรามั่นใจว่าคุณจะพบความพึงพอใจศูนย์บริการที่มุ่งมั่นให้บริการทุกๆครั้งที่คุณต้องการความช่วยเหลือเราคือที่ที่คุณมั่นใจในบริการที่ใส่ใจทุกขั้นตอนทำให้คุณประหยัดเวลาและสะดวกสบาย ที่นี่เป็นศูนย์บริการที่คุณต้องการ Mongkol Auto Service มาที่เดียวจบครบทุกบริการอย่างแน่นอน